สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ เป็นเหรียญชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งเป็นเหรียญแบบหมุนเวียนนะครับ ชมคลิปให้จบนะครับ จะได้เข้าใจเป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้บริเวณหน้าจอณตอนนี้เลยนะครับ นี่คือช่องทางการติดต่อช่องของเรานะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ คิว อาร์ Code ไลน์ นะครับ
อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆจากทางช่องของเรา
เหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมอยู่ณขณะนี้ ทางหน้าจอที่เพื่อนๆได้ชมอยู่ตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือเหรียญชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ในคลิปนี้ผมจะรับซื้อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ เหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมอยู่ณขณะนี้ เพื่อนๆก็คงจะรู้และทราบดี และก็อาจจะเคยพบเจอนะครับ หรือว่าอาจจะมีอยู่ภายในบ้านณตอนนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญแบบสีทองแดงนะครับ เหรียญแบบสีทองแดงนั้นก็จะเป็นแบบพระเศียรใหญ่ด้วยนะครับ ก็ทำมาจากโลหะเหล็กชุบทองแดงนะครับ แม่เหล็กจะดูดติดนะครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาชมทางด้านหลังของเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบสีทองแดงนะครับ แบบพระเศียรใหญ่นะครับ ผมยังไม่รับซื้อนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ยังหาง่ายอยู่นะครับ ด้วยกระบวนการผลิตนั้นเยอะมหาศาลนะครับ สองร้อยแปดสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยเหรียญนะครับ จึงทำให้ยังเป็นเหรียญที่ยังหาง่ายนะครับ ส่วนเหรียญที่ผมจะรับซื้อในคลิปนี้ ซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นั้น เป็นแบบไหน ชมภาพครับ เห็นไหมครับ ต้องเป็นแบบสีทองเหลืองนะครับ แล้วก็เป็นแบบพระเศียรเล็กด้วยนะครับ แม่เหล็กจะดูดไม่ติดด้วยนะครับ เพราะทำมาจากโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สีทองเหลืองนั้น ตามข้อมูลมีการผลิตออกมาจริงนะครับ ด้วยจำนวนการผลิตนั้นไม่เยอะนะครับ สามหมื่น เหรียญเท่านั้นเองนะครับ ย้ำนะครับ เหรียญที่ผมซื้อนั้นต้องเป็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แต่ว่าเป็นแบบสีทองเหลืองนะครับ แบบพระเศียรเล็กนะครับ ดังภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับก็แอดไลน์มาส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับ ถ้ามีแบบนี้นะครับ ขายได้จริงมีราคาแพงแน่นอนนะครับ แต่ถ้าจะเอาราคาแพงเหรียญละเกินสองล้านบาทนั้น ทางช่องของเราก็จะขอต่อหน่อยนะครับ ต่อไม่หน่อยนะครับ ต่อลงมาเหลือเหรียญละ สองพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ แต่ถ้าสภาพหย่อนสวยราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยอีกนะครับ